สวัสดีครับ ช่อง My VIP ล้มโต๊ะ 888 นะครับคำว่า 888 นะครับ ย้ำว่า 888 VIP ล้มโต๊ะ 888 นะครับ วันนี้วันที่ 30 อาจารย์ฟัน 8 นะครับ อาจารย์ฟัน 8 นะครับ อาจารย์คาดการณ์ว่า 8 จะมาฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP นะครับ คาดการณ์นะครับว่าจะมานอยพิเศษกับฮานอย VIP นะครับ รูด 8 นะครับ สายรูดต้องรูด 8 นะครับ โอเคนะครับ สายรูดรูด 8 นะครับ อาจารย์ให้ 85 86 นะครับ เด็ดที่สุดคือ 85 86 นะครับ แล้วก็ 81 อีกตัวนะครับ วันนี้ขอ 85 86 81 นะครับ 85 86 81 นะครับ 3 ตัวอาจารย์ให้ 856 นะครับ 856 นะครับ โอเคนะครับ ลองเป็นแนวทางนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP นะครับ อาจารย์คาดการณ์ฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP นะครับคาดการณ์นะครับ คาดการณ์เป็นแนวทางนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP 8 นะครับ 8 นะครับ สวัสดีครับ